สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับเอ ISUZU นะครับ วันนี้มีส่งมอบกันที่จังหวัดอ่างทองนะครับบ้านเกิดผมเอง เป็นรถของเพื่อนผมนะครับรถเพื่อนผมนี่คันนี้คันที่สองแล้วนะครับ เป็นรุ่นตอนเดียวเครื่อง สามพัน ใช้ในกิจการขนค้าขายนะครับ เดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงครับนี่ครับ
ร้านสดครับ
คุณโรสลินครับเพื่อนผม
ครับ สวัสดีค่ะ
อ่าอันนี้เป็นน้องสาวครับคุณเพลินตานะครับผมวันนี้
สวัสดีค่ะ
ออกรถตอนเดียวเครื่อง สามพัน ใช้อ่าทำธุรกิจส่วนตัวค้าขายนะครับ ก็นี่จัดเลยต้องถามก่อนการบริการเป็นไงบ้างครับ
การบริการดีมากเลยค่ะ
ตื่นเต้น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 เจ้าของรถไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ
ตื่นเต้น อ่า ตื่นเต้นค่ะเพราะว่ามาส่งถึงหน้าบ้านเลยอ่ะ
อ่า อ่า
เซลล์แหกที่หูที่ตามมาเลยอ่ะห้าหกโมงถึงบ้านเลยค่ะ
อ่าโอเคครับ ก็รถเพื่อนครับ ยังไงเราก็ต้องดูแลกันไปนะครับ
ครับ
แทบจะไม่เคยคุยกันเลยนะครับ ตั้งแต่วันจองทำสัญญานี่วันนี้ครับ มารับรถแล้ว
เตรียมตังออกรถได้เลยค่ะ
ได้รถไวไหม
ไวค่ะ
อ่า
ไวไวจริงค่ะสามวันได้รถค่ะ
กี่วัน อ่า เป็นรุ่นตอนเดียวเครื่องสามพันนี่เทาแลมโบนะครับสามวันหลังจากที่อนุมัติได้รถแล้ว
ไม่เอาสกปรก พี่แมวไอ้นั่นกินแมว
ก็ พอท่านใดที่สนใจ ISUZU นะครับ ก็ทักมานะครับ เดี๋ยวผมอ่าส่งลิงก์ไว้ให้ ลิงก์เพจผมไว้ให้นะครับ แล้วก็เบอร์โทรโทรที่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก แปด นะครับ ก็เดี๋ยวขอตัวไปส่งมอบก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่มารับชม สวัสดีครับ
สวัสดี